แนวคิดของเรานะก็คือ ไม่ได้ยากอะไรเลยทุกวันนี้ นะ ปอกกล้วยยังยากกว่านะทุกวัน เราว่านะปอกกล้วยยากกว่า จะทำอะไรทุกวันง่ายไปหมด นะ เพียงแค่ปลายนิ้วในการจิ้ม แล้วก็ลูดปัดหน้าจอเฉยๆแต่ก่อนถ้าไม่มีสติปัญญา นะ ในการคิดว่าตัวนี้คืออะไรตัวนั้นคืออะไร จิ้มเบอร์โทรศัพท์ยังผิดเลย นั่นแหละคุณโยมเพราะอะไรเป็นปุ่มกดสมัยก่อน นะ บางทีก็มีลักษณะของเพจเจอร์ ในการส่งข้อความเพื่อที่จะให้โทรกลับ นะในยุคก่อนๆ ที่เราเคยมีเราเคยมีผ่านมาหมดแล้วในยุคนั้น นะ ราคาไม่แพงมาก นะ ในการติดต่อสื่อสารรู้รู้ทันหมด นะ มันเป็นลักษณะของการสื่อสารลักษณะของการสื่อสารแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับโทรเลขเลย ที่ใช้ในการเพจเจอร์ส่งข้อความ หรือเขาเรียกว่า message ณปัจจุบัน ส่งข้อความ นะ แต่ก่อนเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยเราเห็นแล้ว หลักเสาโทรเลขอยู่หน้าบ้านทุกวันนี้หายไปไหนเกลี้ยงตับ นั่นแหละคุณโยม การสื่อสารนะเริ่มเปลี่ยนไป มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เจริญพรจ้าคุณโยมร้านตัดสูท พัทยา คุณโยมหนุ่ม บ่าวอุบลคนเมืองชน นี่แหละเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะทำสมาธิเพื่ออะไรเพื่อในการประกอบกิจการต่างๆ ให้เรามีสมาธิมีจิต ตั้งมั่นที่จะทำงานของเราเนี่ยแหละไม่ใช่ว่าจะเป็น งานโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่งานไม่ว่าจะเราทำเพื่อปากท้องเราหาอยู่หากิน อย่างไปเก็บเห็ดก็เป็นงานของเราอีก ถ้าเราไม่ไปทำไม่ไปเก็บเราก็ไม่ได้กิน งานก็คือการที่เราทำเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราไม่จำเป็นว่าจะต้อง ทำงานเพื่อหาเงินอย่างเดียว นั่นแหละคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้ว ในส่วนนี้ นะ ก็เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมแม่แก้ว นั่นแหละ นี่แหละเพราะฉะนั้นแล้ว ในส่วนนี้เราก็พูดมาต่อเนื่องแต่เมื่อวานนะว่าวันนี้เรานั่งทำสมาธิเพื่อ เพื่อให้ตัวเองมีสติปัญญา นิ่งกว่าเดิม ใช้สติปัญญาในการคิด ในการทำ นะ นั่นแหละ นี่คือความรู้ หลายๆอย่าง เรารู้จากไหนรู้จากโยมเพื่อน รู้จักทุกคน โดยเรามาปรับ ปรับแล้วก็ใช้แล้วก็ทดลอง เอง แล้วก็ค้นหาใน Google นั่นแหละความรู้ตรงนี้มันเกิดจากไหน จากตัวเราเอง เราฝึกฝน จากไหนจากตัวเราเองคนอื่นไม่สามารถที่จะสอนเราได้ ครูที่ดีที่สุดก็คือจากไหนจากตัวเอง เรารู้ผิดชอบชั่วดีเหมือนกับที่เราพูดกับ หลวงพ่อวันนั้น อย่างกับคนที่เขา เราถึงบอกว่าคนที่เขา ติดยาเสพติดแล้วทำให้สติเขาไม่ ไม่เต็มร้อยเนี่ยเราก็เปรียบเสมือนกับเขาว่า เขานั้นไม่สามารถแยกแยะดีชั่วได้ นะ เป็น มนุษย์ที่ ไม่เต็มร้อย เราใช้คำ กับหลวงพ่ออีกคำหนึ่งแต่นี่คือเรา ในสื่อส่วนนี้อาจจะกระทบถึงจิตใจหลายๆท่าน อ่ะเราก็ไม่ควรที่จะพูด นี่แหละคุณโยม เพราะฉะนั้นแล้วในการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องระวังในเรื่องการใช้คำพูด แล้วก็ใช้ในการ คำเขียน คำเขียนมันเกิดมาจากไหนความคิด ความคิดความคิดเนี่ยมันเกิดมาจากไหน จากก้นลึกมันสมองของเราที่เราคิดว่าสิ่งนี้มันถูกหรือยัง สิ่งนี้มันดีไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีสติ มีสมาธิ คิด พินิจพิจารณา ก็ขออนุ